Adjustment Layer เนี่ย มันคือ Layer เปล่าที่มีประโยชน์อะครูก็จะ double click เข้าไป โอเค เอฟเฟกก็จะมาอยู่ใน Adjustment Layer ละ เริ่มกันเลย ก็ขอคลิกซ้ายเพื่อ create a new composition นะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง เลือกไปเลย โอเค จากนั้นมาที่ timeline นะครับ เราก็คลิกขวานะครับ เพื่อสร้าง new แล้วมองหาคำว่า adjustment layer คลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ อันนี้ก็เราก็จะได้ layer เปล่ามาละ เดี๋ยวครูจะสร้าง solid มาอันหนึ่ง คลิกขวาครับ ไปที่ new แล้วก็ solid คลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ สีอะไรก็ได้ กดโอเคไป แล้วครูก็จะใส่เอฟเฟกต์ NOIS noise แล้วมองหาคำว่านี่ fractal noise คลิกซ้ายค้างแล้วลากมาใส่ครับ หรือ undo กลับไปก่อน Ctrl Z หรือ double click ที่ Effect ไปเลย แต่เราต้องเลือก Layer นะ Select Layer ก่อน แล้วถึงจะ Double Click ได้ ก็ Double Click ไป Effect ก็จะเข้าเหมือนกันนะทีนี้ครูก็จะคลิกซ้าย Layer บนเนี่ย Noise เนี่ย เลื่อนลงมาอยู่ข้างบนใช่ไหม Adjustment Layer เนี่ย ทีนี้ครูจะลองเปลี่ยนสีของ Noise ดู ครูก็จะมามองหาเอฟเฟกที่ชื่อ TRITONE Tritone นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปหรือลากใส่ก็ได้ ก็ adjustment layer ก็จะมีประโยชน์ประมาณนี้นะ เดี๋ยวครูจะ import footage มานะครับ ก็คลิกขวานะครับ มองหาคำว่า import แล้วก็ไปที่ไฟล์ ครูโหลดรูปเป็นฉากเขียวที่โหลดมาจากในอินเทอร์เน็ตมาละ ก็กด Open มา เสร็จปุ๊บเนี่ย คลิกซ้ายค้างครับ แล้วก็ลากลงมาอยู่ล่างสุด ครูจะทำการ select layer ที่ 2 ที่เป็น solid เนี่ยทิ้งไป ปรับสเกลครับ ก็คือคลิกที่ layer ฉากเขียวไอ้ตรงเนี้ย แล้วกดเครื่องหมายมากกว่าตรงนี้ 1 ครั้ง อีกอันนึงในโหมด transform อีกครั้งหนึ่ง ปรับสเกลเลย ครูจะใส่เอฟเฟกที่ชื่อ key green นะ KEY การ key ก็คือการดูดฉากออกนะ ก็จะมีหลายตัวอยู่เหมือนกัน แต่ครูแนะนำง่ายๆก็เนี่ย linear color key ครูก็จะ double click เข้าไป โอเค เอฟเฟกก็จะมาอยู่ใน adjustment layer ละ ทีนี้ครูจะมาจิ้มใช้อันนี้ดูดสีเครื่องมือแรก คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วก็สีเขียว
yodsornrai
ทีนี้เวลาเราสร้าง adjustment layer เนี่ย มันก็จะกลายเป็นแบบสีนี้ตลอดอะสีขาว เราลองคลิกขวาดู หาคำว่า new แล้วก็ adjustment layer เนี่ยมันจะได้สีขาวตลอดเลย บางทีเราทำหลายๆอันน่ะเราทำงานหลายๆชั้นหลายๆขั้นตอนแบบเนี้ย เราก็จะมองหา โอ้ย ทำไม adjustment layer มันเยอะจังวะ ครูมีวิธีก็คือให้เราสร้างเป็น solid นะ ก็คลิกขวาแล้วก็ new มองหาคำว่า solid คลิกซ้ายหนึ่งครั้งเพื่อสร้าง solid มา ครูก็จะกดโอเคไป ทีนี้เนี่ย มามองดูตรงคำว่า toggle switch and modes คลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ มันก็จะมีหน้าต่างตรงนี้โผล่มา เนี่ยกดสลับกลับคืนก็ได้ ครูต้องการจะทำให้มันเป็น adjustment layer ก็คือให้เอาเมาส์เนี่ยมาคลิกตรงนี้ อันนี้จะเป็นหมวดของ adjustment layer หมดเลย ถ้ามันขึ้นเครื่องหมายอย่างเงี้ย ครูก็คลิกซ้ายไปเลย solid ของครูก็จะกลายเป็น layer เปล่า ก็เอาไว้โน้ตว่าเอฟเฟกเนี่ยมันเอาไว้ทำอะไร แต่ทีนี้ครูจะมาที่ layer แรกสุด แล้วคลิกซ้ายหนึ่งครั้งในโหมดหน้าต่าง Effect Control มันจะมีไฮไลท์สีน้ำเงินแบบนี้นะ แล้วครูก็กด Ctrl A เพื่อ select Effect ทั้งหมด แล้วครูก็กด Copy Ctrl C แล้วก็มาคลิกซ้ายที่ Solid ของเรา ซึ่งกลายเป็น Adjustment Layer ไปแล้ว แล้วก็กดวางไป Ctrl V นะครับ เนี่ยแล้วครูก็สามารถลบทิ้งที่เหลือนี่ทิ้งไปได้เลย Solid เราที่กลายเป็น Adjustment Layer ทำงานเหมือนกันเลย ดูดฉากเขียวได้เหมือนกัน ก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะ ขอบคุณครับ